ลูกอม yes สามรสชาติที่ต้องลองนะครับทุกคนลองมาชิมกันอันแรกจะเป็นรสชาติไทยนะครับ อันดับแรกเลยคือหอม เหมือนเรากำลังดื่มชาไทยแบบจริงๆอะหอมมาก รสชาติโอเคนะทุกคนไม่หวานเกินไปดี ต่อด้วย green tea ครับ อันนี้คือแพ็กเกจแบบ สามสิบหก กรัมนะครับทุกคนพกพาง่ายสะดวกแน่นอนใส่กระเป๋าไปได้เลย รสชาติเขียวคือ peak คือปกติเป็นคนไม่กินมัทฉะนะทุกคนแต่อันนี้กินได้ รสชาติดีเลยนะครับ และแถมเขายังผลิตจากวัตถุดิบจากธรรมชาติจริง ๆ ด้วย ดีเลย อันนี้ก็หอมเหมือนกันอยากให้คนชอบมัทฉะเนี่ยได้ลอง ต่อกันด้วยมอคค่าคาปูชิโน่ครับ อันนี้คือแค่เอาใส่ปากก็คือกลิ่นกาแฟคือพุ่งขึ้นมาเลยทุกคน กาแฟ lover ต้องลองจริงๆ รสชาติดีมาก มาลงตัวกลมกล่อมเหมือนเราดื่มกาแฟอยู่จริงๆอะสรุปเลยนะทุกคนคือมันอร่อยทั้ง สาม รสชาติจริงๆ peak สุดก็คือมัทฉะที่เราเป็นคนไม่กินมัทฉะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันกินได้มันอร่อย ให้ชอบสุดก็นี่ครับ ชาไทย แต่ถ้ากินแบบดีขึ้นมาเลยเนี่ยเนี่ยมอคค่าคาปูชิโน่คือเลิศจริง ต้องลอง และเขามีขนาดใหญ่ เจ็ดสิบเก้าจุดสอง กรัมด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าลองแล้วแบบเฮ้ยชอบติดใจอยากมีติดบ้านก็ซื้อแพ็คแบบนี้ไปติดบ้านไว้ได้นะครับสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ หรือออนไลน์ก็มี TikTok Shop ก็มีนะครับทุกคน และสำหรับใครที่มางาน Together นะครับก็อย่าลืมแวะบูธ Hacks กันนะครับ ที่นี่มีลูกอมให้เลือกซื้อกันแบบหลากหลายแนวเลย มีทั้งของ Hacks นะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่เรากินไปที่เป็นของ Yes ก็มีเหมือนกัน ใครที่มางาน Together ก็อย่าลืมแวะกันนะทุกคนมาเติมความสดชื่นอร่อยกันได้ครับ หรือจะซื้อไปแบ่งๆเพื่อนในงานก็ได้นะ ทุกคนชอบแน่นอนครับ